โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า TrueMoney Wallet รัวๆนะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาท จากแอปหาเงินมาใหม่นะครับแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราเล่นเกมนะครับกดแตะหน้าจอนะครับเลื่อนซ้ายขวายิงศัตรูประมาณนี้เลยนะครับซึ่งหากเราเล่นเสร็จนะเราก็จะได้รับเหรียญมานะครับก็นำเหรียญที่เราได้รับนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ ซึ่ง หกพัน เหรียญที่ผมเล่นไปตาเมื่อกี้นะครับก็คือได้มา เก้า บาทเนาะสามารถกดแลกนะครับแล้วก็ไปถอนได้เนาะในส่วนของเงินตัวนี้นะครับสามารถถอนได้จริงๆนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งดาวโหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากคลิกเข้ามาก็กดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะ หลังจากกดไปนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรเรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Facebook ให้เรียบร้อยได้นะครับหรือว่าใครที่มี Google ก็ลงทะเบียนด้วย Google ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะวิธีการรับเงินฟรีนะครับสามสิบ ในส่วนของแบงค์สีแดงนะเราสามารถ กดไปตรงรูปคนมุมบนขวาของหน้าจอนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็เอารหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ไปใส่ได้นะก็จะเป็น หก แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ แปด นะครับการที่เราใส่จะได้รับในส่วนของสามสิบแบงค์ฟรีๆเลยนะครับก็คือสามารถนำไปแลกไปถอนได้จริงเนาะก็คือกดถอนตอนนี้นะครับนี่ก็คือทำภารกิจเพิ่มเติมนะเพื่อถอนเงินตรงนี้ได้นะ แล้วก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับในส่วนการทำงานหลักๆก็จะเป็นการที่เราเลื่อนหน้าจอซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับการเล่นงานงานหลักๆมีประมาณนี้จริงๆเนาะ ในส่วนของใครที่ยังไม่ทำการดาวน์โหลดหรือติดตั้งก็ ลองเข้าไปเล่นกันดูนะในส่วนแอปนี้มีคนถอนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในกลุ่มก็ สายฟรีนะครับสายชวนเพื่อนนะครับตอนนี้เขาถอนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ในส่วนของการอัปเดตล่าสุดยังถอนได้นะก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการโหลดหรือติดตั้งก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นร่วมดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะก็แนะนำให้ดูโฆษณาตรงคูณห้าคูณสี่นะตรงนี้จะได้รับประมาณ อ่า สามพัน เหรียญหรือ สองพัน เหรียญนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีกล่องมาให้เราเปิดเนาะอย่างเช่นอย่างนี้นะเราสามารถกดเปิดได้นะครับซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีเหรียญห้าร้อยเหรียญห้าร้อยแล้วก็เป็นแบงก์ เอ ที เอ็ม นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งบาทเนาะตัวนี้จะได้ทุกครั้งเลยนะครับหลังจากที่เราเล่นเนาะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่า สองพัน นะครับสองร้อยคะแนนนะ แลกเป็นเงินได้กี่บาทนะครับ สองพันสองร้อย คะแนนนะครับแลกเป็นเงินได้ประมาณสามบาทเนาะก็คืออ่าของของผมแอดมินเนี่ยก็คือเล่นไปนะครับไม่ดูโฆษณาเนี่ยก็คือได้ประมาณสองอ่าสามบาทเลยนะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่ดูโฆษณานะมันก็จะอ่ามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับในส่วนของการเล่นเนาะส่วนใครที่ยังแลกไม่ได้นะครับในส่วนของเหรียญที่เราได้จากการเล่นเกมนะตัวนี้ก็แนะนำให้มาอัปเกรดให้มันเป็น max ก่อนนะครับมุมขวาล่างของหน้าจอเนาะก็คือเลเวลยี่สิบแล้วก็เลเวลสิบนะครับหากมันเป็น max แล้วนะครับสามารถมากดถอนเหมือนแอดมินได้นะครับกดแลกเหมือนแอดมินได้เลยนะครับประมาณนี้ส่วนแบงค์สีแดงนะตัวนี้ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับต้องทำภารกิจโดยการชวนเพื่อนเนาะก็คือ อ่ะเดี๋ยวแอดมินจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยมันจะบวกแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือมันจะเพิ่มนะครับในส่วนของเงินแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนมันจะโจมตีประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้มันจะ เยอะกว่าสายฟรีนะประมาณอ่าหนึ่งเท่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับเราก็กดนี่ กดบวกไปนะครับตอนนี้ของแอดก็เหลือสิบสองครั้งเนาะหากมัน ครบสิบสองครั้งเนี่ย เราก็จะสามารถถอนนะครับในสองยอดเงินคูณสองได้นะครับ อย่างของแอดนะครับเงินต้นอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยก็จะสามารถถอนได้ เก้าร้อยหกสิบ เนาะหากเราทำภารกิจครบโดยการชวนเพื่อน หรือบางทีนะครับมันก็อาจจะ ไม่ต้องไม่ถึงนะก็ใครที่ทำไม่ผ่านนะครับตัวนี้จะไม่สามารถถอนได้เอาง่ายๆนะครับแอดสรุปให้ฟังก็คือต้องชวนเพื่อนนะครับถึงจะสามารถถอนในส่วนแบงค์สีแดงตัวนี้ได้นะครับ ส่วนเงินสีฟ้าตัวนี้นะครับแอดสะสมมาเนี่ยตั้งแต่แอปเปิดเนาะก็คือเล่นเก็บสะสมนะครับมาเรื่อยๆเนาะจากการเล่นเกมนะครับแล้วก็ สะสมใน เอ ที เอ็ม เนาะตัวนี้ก็แลกมาจาก เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็มันจะมารวมกับเงินตัวนี้เนาะซึ่งเงินตัวนี้ไม่ต้องชวนเพื่อนก็ได้นะครับก็คือจะได้จากการที่เราเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็สะสมมาตั้งแต่แอปเปิดเลยเนาะก็ได้ประมาณห้าร้อยสี่บาทนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะเล่นเนาะตัวนี้แอดก็เรียกได้ว่าแนะนำเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีหรือใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับมีรหัสคำเชิญรหัสแนะนำของตัวเองนะสามารถคอมเมนต์มาให้แอดมินได้นะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปกรอกให้เนาะก็จะเป็น หก แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ แปด นะของแอดมินก็ฝากไว้ด้วยส่วนใครที่มีรหัสคำเชิญของตัวเองนะครับสามารถเชิญเป็นลิงก์นะครับคัดลอกเนื้อหาแล้วก็มาวางใต้คลิปแอดก็ได้นะครับหรือว่าจะแชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรต่างๆ Telegram อะไรได้หมดเลยนะครับซึ่งหากมีคนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนการทำงานหลักๆมีประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับแอดมินก็เรียกได้ว่าแนะนำเลยเนาะก็ ลองมาเล่นกันดูนะครับในส่วนแอปนี้มีคนถอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวแอดมินก็ เล่นไปนะครับก็ได้วันละสิบ ยี่สิบ บาทนะครับสามสิบ บาท สี่สิบ บาทเนาะก็ ถือว่าโอเคอยู่เนาะในส่วนแอปนี้นะครับก็ยังถอนได้เล่นได้ใครที่อยากจะได้เยอะๆนะครับก็นำมาทำงานประจำวันให้ผ่านนะครับครบทุกวันเนาะตัวนี้ก็ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะก็ผ่านหมดแล้วเนาะก็ มาเล่นเกมกันได้นะครับในสองแอปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในสองการอัปเดตล่าสุด จากแอดมินเนาะก็วันนี้ก็ยังถอนได้เล่นได้ปกตินะครับ อ่ะโอเคการเล่นการทำงานของแอปนี้ก็เป็นการที่เราเล่นเกมเลื่อนหน้าจอซ้ายขวาประมาณนี้นะครับใครที่สนใจจะเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดเนาะซึ่ง
ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับของแอดเนาะใครที่เลเวลเท่าไหร่ ไว้ใต้คลิปได้ ก็เล่นประมาณนี้นะครับ